พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เราจะทำลายรูปเคารพทั้งหลาย และทำให้ประติมากรในเมืองเมมฟิสสิ้นสุดลง และจะไม่มีเจ้านายจากแผ่นดินอียิปต์อีก และเราจะใส่ความหวาดกลัวในแผ่นดินอียิปต์ เราจะทำให้เมืองปัสโลดเป็นที่ร้างเปล่า และจะให้ไฟเผาเมืองโซอัน และจะทำการพิพากษาเมืองเทเบส เราจะเทความโกรธของเราลงบนเมืองเปลูเซียม ซึ่งเป็นที่กำบังเข้มแข็งของอียิปต์ และจะขจัดไพร่พลของเมืองเทเบส และเราจะให้ไฟเผาอียิปต์ เมืองเปลูเซียมจะอยู่ในความระทม เมืองเทเบสจะแตก และเมืองเมมฟิสจะมีปรปักษ์ในเวลากลางวัน ชายฉกรรจ์ของเมืองโอนและเมืองพีเบเซตจะล้มลงด้วยดาบ และเมืองนั้นจะตกไปเป็นเชลย เวลากลางวันที่เมืองทาปานเหตจะมืดทึบ เมื่อเราทำลายแอกของอียิปต์ และอานุภาพอันพยองของเมืองนั้นจะสิ้นสุดลง จะมีเมฆมาคลุมเมืองนั้นไว้ และคนเมืองนั้นจะตกไปเป็นเชลย เมื่อเราทำการพิพากษาอียิปต์ พวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เผยพระวจนะต่อสู้ฟาโรห์ เมื่อวันที่เจ็ดเดือนที่หนึ่งในปีที่สิบเอ็ด พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เราได้หักแขนของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และนี่แน่ แขนนั้นไม่ได้ถูกพันไว้เพื่อการรักษา หรือหุ้มไว้ในผ้าพันแผล เพื่อให้แข็งแรงพอจะเหวี่ยงดาบได้อีก เพราะฉะนั้น พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราเป็นปฏิปักษ์กับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ เราจะหักแขนของเขา ทั้งแขนที่ยังแข็งแรง และแขนที่หักแล้วนั้น เราจะทำให้ดาบหลุดจากมือของเขา เราจะให้คนอียิปต์กระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางประชาชาติ และกระจายพวกเขาไปตามประเทศต่างๆ และเราจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลน และเอาดาบของเราใส่มือเขา แต่เราจะหักแขนของฟาโรห์ และฟาโรห์จะคร่ำครวญต่อหน้าเขา อย่างการคร่ำครวญของคนที่บาดเจ็บอย่างฉกรรจ์ เราจะเสริมกำลังแขนของกษัตริย์แห่งบาบิโลน แต่แขนของฟาโรห์จะตก แล้วเขาทั้งหลายจะรู้ว่า เราคือยาเวห์ เมื่อเราเอาดาบของเราใส่มือของกษัตริย์แห่งบาบิโลน เขาจะยื่นมันออกต่อสู้แผ่นดินอียิปต์ และเราจะให้คนอียิปต์กระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย และกระจายพวกเขาไปยังประเทศต่างๆ แล้วเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ พระธรรมเอเสเคียล บทที่สามสิบเอ็ด ไม้สนสีดาที่หยิ่งยโส และอยู่มาเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนที่สามในปีที่สิบเอ็ด พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงกล่าวแก่ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และแก่ไพร่พลของเขาว่า เจ้าเปรียบเสมือนใครในความเป็นใหญ่ของเจ้านั้น ดูสิ อัสซีเรียเหมือนไม้สนสีดาในเลบานอน มีกิ่งงดงามและมีใบดกล่มลื่นทั้งสูงอย่างยิ่ง ยอดไม้อยู่เทียมเมฆ มีน้ำหล่อเลี้ยงให้เติบโต น้ำบาดาลทำให้มันงอกสูงขึ้น สายน้ำทั้งหลายของบาดาลไหลรอบบริเวณที่ปลูกมันไว้ ลำธารทั้งหลายของสายน้ำส่งน้ำไปยังไม้ทุกต้นในป่า ดังนั้นมันจึงสูงขึ้น มันสูงกว่าต้นไม้ทุกต้นในป่า กิ่งไม้ก็แตกใหญ่ และก้านก็ยาว เพราะน้ำมากหลายทำให้งอกงาม นกในอากาศทั้งหมดได้มาทำรังอยู่บนกิ่งของมัน สัตว์ป่าทั้งหมดในทุ่งต่างตกลูกออกมาอยู่ใต้ก้านของมัน ประชาชาติใหญ่โตทั้งสิ้นมาอาศัยอยู่ใต้ร่มของมัน มันก็งดงามด้วยความใหญ่ยิ่งของมัน และด้วยความยาวของก้านมัน เพราะว่ารากของมันยังลึกลงไปยังน้ำที่อุดม ต้นสนสีดาที่อยู่ในพระอุทยานของพระเจ้ายังสู้ไม่ได้ ต้นสนสามใบก็ยังไม่เท่าก้านของมัน ต้นปอตูบหูช้างจะไม่เหลืออะไรเลย เมื่อเทียบกับกิ่งของมัน ไม่มีต้นไม้ใดในพระอุทยานของพระเจ้าที่มีความงามเหมือนมัน เราได้ทำให้มันงดงามด้วยกิ่งก้านมากมายของมัน ต้นไม้ทั้งหมดในเอเดนต่างอิจฉามัน คือต้นไม้ซึ่งอยู่ในพระอุทยานพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เพราะว่ามันสูงนักและชูยอดของมันอยู่เทียมเมฆ และจิตใจมันก็เย่อหยิ่งเพราะความสูงของมัน เราจะมอบมันไว้ในมือหัวหน้าของบรรดาประชาชาติ เขาจะทำกับมันให้สาสมกับความชั่วร้ายของมันอย่างแน่นอน เราได้ไล่มันออกไป คนต่างด้าวคือชนชาติทารุณที่สุดในบรรดาประชาชาติจะโค่นมันลงและทิ้งมันไว้ กิ่งของมันจะตกลงบนภูเขาทั้งหลาย และในหุบเขาทุกแห่ง และก้านทั้งหลายที่หักของมันจะอยู่ตามห้วยทุกแห่งของแผ่นดิน และชนชาติทั้งหมดของพิภพจะไปจากร่มเงาของมันและละทิ้งมัน นกในอากาศทั้งหมดจะอาศัยอยู่บนกิ่งหักพังของมัน และสัตว์ป่าทุ่งทั้งหมดจะอยู่บนก้านของมัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อไม่ให้ต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำงอกสูงขึ้นมากนัก หรือชูยอดอยู่เทียมเมฆ และเพื่อไม่ให้ต้นไม้ที่ดื่มน้ำงอกขึ้นสูงอย่างนั้นได้ เพราะว่าพวกมันทั้งหมดต้องถูกมอบให้แก่ความตาย ลงไปยังเบื้องล่างสุดของแผ่นดิน พร้อมกับบรรดาบุตรของมนุษย์ ด้วยกันกับพวกที่ลงไปยังปากแดนคนตาย พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ในวันนั้นที่มันลงไปยังแดนคนตาย เราจะทำให้บาดาลคลุมตัวไว้ทุกข์ให้แก่มัน และเราจะยับยั้งแม่น้ำของมันไว้ และน้ำจำนวนมากจะหยุดยั้ง เราจะคุมเลบานอนด้วยความโศกเพื่อมัน และต้นไม้ในทุ่งนาทั้งหมดจะเหี่ยวแห้งเพราะมัน เราจะทำให้ประชาชาติทั้งหลายสั่นเทาด้วยเสียงที่มันล้มลง เมื่อเราเหวี่ยงมันลงไปยังแดนคนตาย พร้อมกับบรรดาผู้ลงไปยังปากแดน แล้วต้นไม้ทุกต้นในเอเดน ต้นไม้ที่คัดแล้ว และต้นไม้ที่ดีเลิศของเลบานอน ทั้งต้นไม้ทุกต้นที่ดื่มน้ำ ต่างก็จะดีใจ ณ ที่เบื้องล่างสุดของแผ่นดิน ประชาชาติเหล่านี้จะลงไปยังแดนคนตายพร้อมกับมัน ไปยังบรรดาผู้ถูกฆ่าด้วยดาบ เออ คือพรรคพวกของเขา ที่อยู่ใต้ร่มของเขาท่ามกลางประชาชาติ ดังนั้นใครจะเป็นเหมือนเจ้าในเรื่องศักดิ์ศรีและความเป็นใหญ่ ท่ามกลางต้นไม้ของเอเดน เจ้าจะถูกนำลงมาพร้อมกับต้นไม้ของเอเดน ไปยังเบื้องล่างสุดของแผ่นดิน เจ้าจะนอนอยู่ท่ามกลางผู้ไม่ได้เข้าสุนัต พร้อมกับพวกถูกฆ่าด้วยดาบ คือฟาโรห์และไพร่พลทั้งหมดของเขา พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ